สวัสดีค่ะทุกคนมนเองนะคะ ก็วันนี้มนจะมาสอนผสมน้ำยาแก้พันวิกกันนะคะ มีคนขอมนมาว่าผสมน้ำยาแก้พันวิกยังไง เดี๋ยววันนี้มนจะมาสอนผสมแล้วก็ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อย่างแรกที่ทุกคนต้องเตรียมก็คือเป็นครีมนวด ทุกคนจะใช้เป็นครีมนวดของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่มนจะใช้เป็นยี่ห้อของซันซิลก็อย่างต่อไปก็จะเป็นโลชั่นหรือครีมทาผิว ทุกคนจะใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่มนจะใช้เป็นของการนิเย่ อย่างต่อไปก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ ทุกคนจะใช้เป็นน้ำกินหรือน้ำก๊อกก็ได้นะคะ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นขวดสเปรย์ ทุกคนจะใช้เป็นขวดสเปรย์อะไรก็ได้นะคะ แต่มนจะใช้เป็นขวดสเปรย์ที่มนใช้แอลกอฮอล์หมดแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูมนผสมน้ำยาแก้พันวิกกันเลยนะคะ ก็อย่างแรกที่ทุกคนต้องใส่ไปก่อนจะเป็นครีมนวด มนแนะนำให้ทุกคนใส่ครีมนวดกับครีมทาผิวในอัตราที่เท่าๆกันนะคะ แต่ในคลิปมนแอบบีบครีมนวดเยอะไปนิดนึง อย่างต่อไปที่มนจะใส่ตามลงไปก็จะโอ้ยจะโคตร <laughs> ก็จะเป็นครีมทาผิวหรือโลชั่นนะคะ ก็จะใส่ในอัตราที่เท่าๆกับครีมนวดเลยใส่2อย่างรวมกันก็จะได้ประมาณนี้ อย่างต่อไปก็มนจะใส่น้ำตามลงไปนะคะ ทุกคนไม่ต้องใส่น้ำจนมันเต็มมากนะคะ เราเผื่อพื้นที่ไว้เขย่าผสมกันด้วย ก็ใส่น้ำลงไปก็จะได้ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปมนจะปิดฝา แล้วจะเป็นขั้นตอนที่เขย่านะคะ ทุกคนเขย่าจนทุกคนคิดว่ามันเข้าที่กันแล้ว ก็ทุกคนเขย่าส่วนผสมได้เข้าที่กันแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมนจะมาสอนใช้น้ำยาแก้พันวิกขวดนี้กันนะคะ ท้ายคลิป สมมุติอันนี้ก็คือวิกที่แบบพันกันมากๆ ก็ขั้นตอนแรกมนแนะนำให้แบ่งช่อวิกแยกกันเป็นแบบนี้ แล้วก็ฉีดสเปรย์เข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะได้แบบนี้ แล้วก็เอาหวีเหล็ก มนแนะนำเป็นหวีเหล็กนะคะ ไม่แนะนำให้เป็นหวีธรรมดานะ หวีจากล่างขึ้นบนไม่ใช่บนลงล่างนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็มนจะใช้เป็นที่หนีบผมมาหนีบตามไปอย่างสุดท้าย แบ่งช่อวิกไปเรื่อยๆ ทำตามที่มนสอนก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว ก็ถ้าใครอยากดูคลิปมนสอนแก้พันวิกแบบเต็มๆ มนสอนไว้ให้แล้วนะ ถ้าใครดูมนสอนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามมนได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มนไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย